การถ่ายพยาธิแพะ พยาธิมีความสำคัญอย่างไร ป้องกันแบบไหน รักษาอย่างไร ข้อควรระวังมีอะไร ผมเกษตรยุคใหม่บ้านนาทอง ช่องเรียนรู้เกษตรและปศุสัตว์ด้วยตัวเอง การเลี้ยงแพะให้ประสบความสำเร็จ เริ่มต้นเรื่องการป้องกันพยาธิ หลายคนมักมองข้าม พยาธิมีความสำคัญอย่างไร แพะป่วยง่าย เลี้ยงไม่โต ต้นเหตุของการนำโรค เปลืองอาหาร โรคที่เกิดจากพยาธิ โรคพยาธิภายนอก เช่น เห็บ เหา หมัด ริ้น เหลือบ ไร โลน และมังหวี่ อย่างเหา อาการที่พบ บนตัวแพะขนร่วง ขนหัก โดยเฉพาะไหล่ แพะจะเอาตัวถูผนังคอก น้ำหนักลด เลือดจาง ส่วนหมัด เป็นตัวเดียวกับหมาและแมว สร้างความรำคาญให้กับแพะ จะเอาตัวถูคอก งับตามตัว ผิวหนังลอกหลุด ขนร่วง มีตุ่ม และรังแค หมัดจะวางไข่บนตัวแพะ เห็บจะหากินบนตัวสัตว์ และออกจากตัวสัตว์เพื่อเจริญเติบโตและวางไข่ อาการที่พบ ตุ่ม รังแค แผลเปื่อย นอกจากดูดเลือดแล้ว ยังเป็นพาหะพยาธิเม็ดเลือด ส่วนไรขี้เรื้อน จะไชเข้าไปอยู่บนชั้นผิวหนัง ดูดกินเลือด เศษผิวหนัง สัตว์จะคัน มีรังแค ขนร่วง ผิวหนังหนา บนหน้า ใบหู และขา โรคพยาธิภายใน พยาธิตัวกลมในทางเดินอาหาร พยาธิตัวตืด พยาธิใบไม้ในตับ พยาธิเส้นด้าย พยาธิแส้ม้า เป็นต้น พยาธิตัวกลมก่ออันตรายร้ายแรงที่สุด อาการของลูกแพะ จะเจอผอม ร่างกายทรุดโทรม โตช้า ซึม และเบื่ออาหาร แพะที่เป็นหนักจะพบอาการท้องเสีย ขี้สีเขียวคล้ำ ขี้ติดตูดแพะ หากเป็นโรคยาวนาน อาจเจอคางบวม ส่วนเรื้อรัง แพะจะท้องป่อง ขนหยอง ผิวหนังเหี่ยวย่น พบเลือดจาง เด่นชัดกว่าพยาธิตัวอื่นๆ สีเหงือก สีเปลือกตา สีของจิ๋ม จะมีสีขาวซีด พยาธิตัวตืด เกิดจากพาหะคือตัวไร ไรเป็ดไรไก่ อันนี้สำคัญมาก ทีนี้อาการมีท้องเสีย ผอม ท้องป่อง จุกเสียด ขี้น้อย เกิดจากตัวเต็มวัยดูดอาหารที่ลำไส้ของแพะ ทำให้อักเสบและเกิดตุ่มที่ผนังของลำไส้ ทำให้ลำไส้ขยายใหญ่ขึ้น และก็ตัน มาดูตัวต่อไปอ่ะพยาธิใบไม้ในตับ เกิดจากหอยทากนะหอยน้ำจืดทุกชนิดอ่ะนะที่จะเป็นตัวแหล่งแหล่งนำโรคเลย ทีนี้อาการ ตับจะมีการอักเสบ อักเสบที่ท่อน้ำดี เนื้อตับเป็นผังผืด เกิดเลือดจาง แพะไม่โตหรือโตช้า ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆนะสักหนึ่งนาทีนะ อาการของพยาธิภายนอกและพยาธิภายใน พยาธิภายนอก แพะมีอาการคัน ขนร่วง ผิวหนังมีรังแค ผิวผิวหนังหยาบก้านนะ ผิวหนังหนา เกิดขึ้นทั้งใบหน้า ใบหู และขา น้ำหนักลด แพะโตช้า เลือดจาง ก่อให้เกิดพยาธิเม็ดเลือด ส่วนพยาธิภายใน แพะผอม ซึม เบื่ออาหาร ท้องเสีย ขี้มีสีเขียวคล้ำ คางบวม เปลือกตา เหงือก จิ๋มมีสีขาวซีด ขี้น้อย จุกเสียด รวมถึงท้องป่อง ป้องกันแบบไหน หนึ่ง การเลือกสายพันธุ์แพะ สอง การจัดการแปลงหญ้า สาม การปล่อยแพะกินหญ้าน้ำค้างหมดแล้ว สี่ การแบ่งพื้นที่คอกสัตว์เลี้ยง ห้า การจัดเก็บขี้แพะ พันธุ์แพะ หนึ่ง แพะพันธุ์ พันธุ์แองโกลนูเบียน พันธุ์บอ พันธุ์คาราฮาริเลส พันธุ์แบล็กเบงกอล เป็นต้น สอง แพะพันธุ์พื้นเมือง แพะพันธุ์พื้นเมืองมีอยู่สองชนิด พันธุ์เล็กจะมีน้ำหนักโตเต็มที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโล ส่วนแพะพันธุ์ใหญ่จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโล สำหรับการแนะนำการเลือกพันธุ์แพะมาเลี้ยง แนะนำให้เลี้ยงแพะพื้นบ้านแนวใหญ่นะ เพราะมันจะทนพยาธิ ทนโรค ทำให้เกษตรกรเลี้ยงง่าย และอีกอย่างหนึ่งรสชาติมันจะอร่อยกว่าแพะพันธุ์มาก ส่วนผู้ที่มีความชำนาญแล้ว เลือกแพะพันธุ์เพื่อปรับปรุงพันธุ์แพะต่อไป การจัดการแปลงหญ้า การปลูกหญ้า ต้องพรวนดิน ตากแดดดิน เพื่อให้แสงแดดฆ่าไข่และตัวพยาธิในดิน ห้าถึงเจ็ด วันก่อนทำการปลูกหญ้า เกษตรกรที่ปลูกหญ้าเลี้ยงแพะหลายแปลง อาจจะมีกำหนดหรือแบ่งแปลงหญ้าเพื่อกำหนดเวลาการเข้ากินของแพะ เช่น แปลงที่หนึ่งให้แพะเข้าไปกิน สิบห้า วัน แปลงที่สองก็ให้เข้ากิน สิบห้า วัน ให้กินวนไปวนไป เพราะว่าทุกๆ สิบห้า วันเราจะมีการพักแปลง ส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงแพะไล่ทุ่ง เวลาแพะไปกินหญ้าบริเวณริมคลอง หนองบึงต่างๆ ที่มีหญ้าใกล้บริเวณแหล่งน้ำ พยายามหลีกเลี่ยง ไม่ให้แพะเข้าไปกินตรงนั้น เพราะจะสุ่มเสี่ยงต่อการติดพยาธิ สาม การปล่อยแพะกินหญ้า กรณีตัดหญ้าให้แพะกิน ควรตัดช่วงสายๆ เพื่อให้น้ำค้างหมดก่อน รวมถึงการปล่อยแพะไล่ทุ่งเช่นกัน ถ้าเราปล่อยในช่วงเช้า แล้วน้ำค้างยังไม่หมดเนี่ย ซึ่งตรงยอดหญ้าเนี่ยมันมีน้ำค้าง ตัวพยาธิ ลูกพยาธิเนี่ยมันจะเกาะอยู่นะ เวลาแพะกินเข้าไปเนี่ยมันก็ติดพยาธิได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุด ทั้งตัดหญ้าให้กิน ทั้งปล่อยแพะเลี้ยงไล่ทุ่ง ต้องให้ความสำคัญเรื่องการปล่อยหลังจากน้ำค้างหมดแล้ว จะปล่อย เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง สิบสองโมง หรือบ่ายโมงเนี่ยก็แล้วแต่ สิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือขอให้น้ำค้างหมดก่อน สี่ แบ่งพื้นที่สัตว์เลี้ยง เช่น ถ้าเลี้ยงเป็ดไก่ ก็ขอให้คอกเป็ดไก่เนี่ยห่างๆจากคอกแพะนะ อย่าให้ อย่าให้ใกล้กัน เพราะถ้าใกล้กันมากเนี่ย ไรเป็ดไรไก่นี่เข้าไปที่ตัวแพะอีก จัดการลำบากนะ รักษาก็ลำบากอีก ถ้าพยายามหลีกเลี่ยงได้ก็ ก็พยายามหลีกเลี่ยง ถ้าแยกได้ก็ควรแยก จะดีมาก ห้า การจัดเก็บขี้แพะ การเก็บขี้แพะเผาทิ้งทำลาย กรณีถ้าเราเห็นแพะเราเป็นพยาธิ อันเนี้ยต้องจัดการ หรือไม่เราก็จับตัวแพะที่เป็นพยาธิเนี่ย เข้าไปอีกคอกนึงกั้นเลย อันนี้เป็นคอก คอกเฉพาะของแพะป่วยนะ รักษาพยาธิ พอมันขี้ออกมาปุ๊บ ก็ตรงเนี้ยเอาไปเผาทิ้งทำลาย ซึ่งมันจะไม่ปะปนกับแพะตัวอื่น แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบคอกรวม ไอ้แพะตัวป่วยก็อยู่กับแพะตัวที่แข็งแรง อันเนี้ยก็ต้องกวาดทั้งหมดอ่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าขี้แพะตัวไหนมีบ้างไม่มีบ้าง ทั้งหมดก็ต้องมาเผาทิ้งทำลายหมด เพราะนั้นแยกคอกแพะป่วย ถ้าทำได้ก็ขอให้แยก เพราะเราได้ได้จัดการเก็บขี้ทิ้ง ส่วนขี้ดีๆแล้วเก็บไว้เป็นปุ๋ยต่อ รักษาอย่างไร หนึ่ง วงจรชีวิตพยาธิ สอง โปรแกรมถ่ายพยาธิ สาม ยารักษา มีทั้งแบบเคมีและสมุนไพร เคมีก็มีแบบกิน แบบฉีดเข้าผิวหนัง แบบสมุนไพรก็เป็นแบบกินแบบน้ำหมัก หรือกินแบบสดๆ วงจรชีวิตพยาธิ ระยะฟักไข่จนถึงระยะฟักตัวเนี่ยจะใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วัน พยาธิเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากพาหะตัวกลาง เช่น หอยน้ำจืดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นหอยขม หอยเชอรี่ หรือแม้กระทั่งทาก เวลาทากมันเดินไปเนี่ย มันจะมีน้ำเมือก ไอ้ตรงนั้นแหละที่มันจะแพร่ เอ่อ ขยายพยาธิได้ดีเลย รวมถึงตัวไรที่เกิดจากเป็ดไก่ หรืออะไรที่เป็นสัตว์ปีกทั้งหมดนะ ถ้าเราจัดการไม่ดี เราเลี้ยงคอกสัตว์ปีกกับคอกแพะอยู่ใกล้กัน ความเสี่ยงเกิดขึ้นแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นว่าเราต้องป้องกันให้ดีก่อน ถ้าเราป้องกันดีแล้ว การรักษาตอนหลังเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น พยาธิมันก็อยู่ในตัวแพะน้อยลง แพะก็จะเติบโต ทีนี้เรามาเข้าสู่ส่วนโปรแกรมในการถ่ายพยาธิ เริ่มแรกเลยเนี่ย ในเดือนแรกเนี่ย รอบแรกเนี่ย เราจะฉีดยาสาม สามเข็ม รอบแรกนะ เราถือเป็นครั้งแรกเลย จากยาสามเข็ม เริ่มวันที่หนึ่งนะ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด โดยวันที่หนึ่งเนี่ย เราจะให้ยากิน วันที่สิบสี่ เราให้ยาฉีด วันที่ยี่สิบเอ็ด ก็เลือกเอาว่าจะ เอ่อ กินยากินหรือจะกินยาฉีด อันนั้นก็จะจบของรอบที่หนึ่ง รอบถัดไปก็จะห่างจากรอบแรก สองถึงสาม เดือน จะห่างมากห่างน้อย ขึ้นอยู่กับเราควบคุมบริหารจัดการพื้นที่เลี้ยงแพะเราอย่างไร ถ้าเราสามารถควบคุมการติดพยาธิได้น้อยลง เราก็ทำห่างขึ้น ถ้าเราควบคุมไม่ดี ปล่อยปละละเลย เราก็ต้องให้ยาถ่ายพยาธิเร็วขึ้น ถ้าเราบริหารจัดการดี การถ่ายพยาธิก็อาจจะเป็น สอง ปีต่อครั้ง หรือ สาม ปีต่อครั้ง ถ้าเราควบคุมจัดการไม่ดี ไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้น เราอาจต้องถ่ายปีหนึ่งถึงหกครั้ง ตัวอย่างโปรแกรมถ่ายพยาธิสามเดือนครั้ง เดือนมกราเนี่ย เราจะเริ่มให้ยาถ่ายพยาธิวันที่หนึ่ง วันที่สิบสี่ วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่หนึ่งเนี่ยเราเราให้กินยาแบบกิน วันที่สิบสี่ ให้ยาแบบฉีด วันที่ยี่สิบเอ็ด เราให้ยาแบบฉีดหรือแบบกิน อันนี้ก็เราก็เลือกเอา อันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งจะทำสามรอบ เพื่อตัดวงจรเคลียร์เลย เคลียร์พยาธิในท้องแพะให้มากที่สุด แล้วเราไปทำอีกทีก็คือเดือนพฤษภาคม อันนี้จะเป็นยากินหรือยาฉีดแล้วแต่ได้หมด ทำแค่ครั้งเดียว แล้วก็ไปอีกทีก็คือกันยา ก็เหมือนกัน แล้วก็จะไปครบรอบเดือนมกรา ประเภทยาถ่ายพยาธิ ยาเคมี มีหลายขนาด นะมีหลายชนิด มีทั้งแบบกินและแบบฉีด จากในภาพเนี่ยก็มีหลากหลายยี่ห้อ มีทั้ง ของแพงของถูก ของมีมียี่ห้อของหาซื้อง่าย อันนี้แล้วแต่เกษตรกรจะเลือกแบบไหน เลือกเลย แต่ถ้าพูดถึงสารเคมี หรือสารยาออกฤทธิ์ในการฆ่าพยาธิเนี่ย เช่นอะเบนดาโซน เฟนเบนดาโซน ลีวาไมโซน ไอเวอร์แมกติน ส่วนปริมาณการให้ยาให้ดูที่ฉลากเป็นเกณฑ์นะ เวลาซื้อยามาเนี่ยให้ดูฉลาก ไม่ต้องไปจำว่า แพะน้ำหนักเท่านั้นต้องฉีดเท่านั้นเท่านี้ ไม่ ในฉลากมันจะบอกอยู่แล้ว นะ ให้ดูตัวนี้เป็นเกณฑ์ นะ มันจะถูกต้องที่สุด ไม่ต้องไปไปจำ ไม่ต้องไปจำคนอื่นมา เราซื้อมายาแบบนี้มันมีฉลากอยู่แล้ว เราก็อ่าน เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่า เออ ถ้าเป็น เป็นวัว เป็นสัตว์ประเภทไหน เป็นแพะ เป็นแกะเนี่ย เขาจะบอกอยู่แล้วว่า ฉีดเท่าไหร่ต่อน้ำหนักตัว แล้วก็ฉีดไปตามนั้น สำคัญมาก ปริมาณ ปริมาณยาเนี่ย เอาให้ถูกต้อง ฉีดมากกว่าหน่อยหนึ่งได้ แต่อย่าให้น้อย นะ ถ้าให้น้อยไปเนี่ย พยาธิมันดื้อ สุดท้ายเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวยากันวุ่นวาย สุดท้ายพยาธิดื้อ ดื้อยา เอาไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนยาไปเรื่อยๆ แล้วทุกวันนี้ยาเนี่ยมันมีน้อย มันไม่ได้มี มีเยอะ ให้ ให้เราเลือก ยาสมุนไพร มีทั้งแบบกินสด หรือแบบผ่านกระบวนการหมัก แบบกินสดก็คือตัด ต้นไม้ หญ้าสมุนไพรเนี่ยให้กินสดๆได้เลย พืชสมุนไพร เช่น บอระเพ็ด ใบสะเดา รวมทั้งเปลือกและเมล็ด ใบขี้เหล็ก ผลมะเกลือ เนื้อในมะขาม เป็นต้น ส่วนน้ำหมักสมุนไพรเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาลงรายละเอียดว่าใช้อะไรบ้างในการหมัก หมักนานไหม แล้ว ใช้กับแพะเนี่ยใช้ยังไงใช้เท่าไหร่นะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลเรื่องตรงนี้ ข้อควรระวังการใช้ยาถ่ายพยาธิแบบเคมี ยาเคมีเนี่ยไม่ควรใช้ซ้ำ ต้องเปลี่ยนชนิด เปลี่ยนทุกครั้งของการทำโปรแกรม เปลี่ยนตัวยาครั้งที่หนึ่งใช้ตัวยา A ไป ครั้งที่สองก็ต้องเปลี่ยนตัวยา B ไม่ใช่เปลี่ยนยี่ห้อนะ เปลี่ยนยี่ห้อก็ได้ แต่ต้องดูตัวยาเป็นสำคัญ ตัวยาเปลี่ยนนะ บางทียี่ห้อ เปลี่ยนยี่ห้อแต่ตัวยาเดิม อันนี้ต้อง ต้อง ต้องระวัง ยาสมุนไพรนี่ใช้ได้ตลอดปลอดภัย กินมากกินน้อยดีต่อแพะทั้งนั้นนะ ไม่ว่า แพะอยู่ในระยะตั้งท้อง ท้องแก่ ยังเป็นแพะน้อย ทุกขนาด กินได้หมด มีความปลอดภัย สำหรับเกษตรกรที่จะใช้ยาเคมีในการถ่ายพยาธิ ก็มีข้อควรระวังเพิ่มเติม ในกรณีที่เป็นแพะท้อง แพะท้องอายุสามเดือนขึ้นไป เน้นนะ แพะท้องอายุสามเดือนขึ้นไปถึงจะได้รับการถ่ายพยาธิได้ ถ้าอายุต่ำกว่านั้น อาจส่งผลกระทบ ต่อลูกแพะในท้อง อันนี้ต้องระวัง ลูกแพะอายุตั้งแต่สองเดือนขึ้นไป สามารถเข้าโปรแกรมถ่ายพยาธิได้ การเลือก ยานี่ ยาเคมีนี่ อย่างที่บอกไปคือมีทั้งแบบ แบบกินกับแบบ แบบฉีด ให้เลือกแบบกิน เน้นนะ ให้เลือกแบบกินเท่านั้น ควรระวังมีอะไรบ้าง แพะท้องต้องระวัง อย่างที่บอกไปว่าแพะนี่ ถ้าเป็นแพะท้อง ต้องอายุสามเดือนขึ้นไปแล้ว ส่วนลูกแพะ ลูกแพะต้องมีอายุมากกว่าสองเดือนขึ้นไป ถึงจะได้ เข้าโปรแกรมการถ่ายพยาธิ นะ สอง ปริมาณและชนิดของยา ปริมาณของยาให้ดูตามคำแนะนำของฉลาก นะ ฉลาก ยกตัวอย่างเช่น อย่างไอเวอร์แมกตินเนี่ย ใช้ที่ แพะหนักสามสิบสามกิโล ต่อน้ำหนักยาหนึ่งซีซี อันนี้กรณียา ไอเวอร์แมกตินไม่ว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นการยกตัวอย่าง สาม ความถี่การถ่ายพยาธิ ความถี่ถ่ายพยาธิจะถ่ายปีหนึ่งสองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้ง หรือห่างแค่ไหนหรือถี่แค่ไหน ขึ้นอยู่กับเกษตร ขึ้นอยู่กับเกษตรกรดูแลการใส่ใจ นะในการป้องกันเรื่องของพยาธิ ถ้าป้องกันดี ป้องกันดี ดูแลดี การใช้ยาถ่ายพยาธิก็จะห่างลง ถ้าป้องกันไม่ดีด้วยอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องใช้ให้ให้ถี่มากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพยาธิเป็นตัวสำคัญมากเลย ในการที่จะทำให้แพะไม่โต ตัวมันจ่อย ตัวมันเล็ก เป็นโรคง่าย เป็นโรคแทรกซ้อน ปัญหาอันดับต้นๆเลยของการเลี้ยงแพะ ให้เกษตรกรเอาใจใส่มากมากๆเลย นะ เพราะว่ามันเป็นด่านแรกเลย นะ ของของการที่จะเลี้ยงเลี้ยงแพะให้ให้มันให้มันประสบความสำเร็จ นี้ก็จากกันไปด้วยคลิปการถ่ายพยาธิให้กับลูกแพะ อายุสามเดือน ด้วยวิธีการกรอกยาถ่ายพยาธิแบบสมุนไพร
ไอไอ มึงอีห่านี่ พี่มิ
เดี๋ยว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  อีกนิดนึง
ทีนี้
อันนี้ก็สูตรเดิม สิบซีซี ต่อหนึ่งกิโล โอ้อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
ปล่อยยัง ปล่อยยัง
ปล่อยเลย